เชลซีเสริมแนวรุกโหดจัด แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าครอบครัวเดียวกับผมก็ไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์แล้วคลิกไปที่ลิงก์นั้นหรือไปทาง @st77 นะครับผมได้รับข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบเข้มข้นจัดเต็มทัศนะฟุตบอลแบบแม่นยำตรงเป๊ะส่วนตัวฟุตบอล VIP ในบ้านของผมก็ยังคงหวานเจี๊ยบครับผมอย่าลืมไปทาง @st77 กันนะครับและอย่างที่รู้กันว่าเชลซีนั้นเพิ่งปิดดีลกับกองหน้าตัวเป้าคนล่าสุดนั่นก็คือเลียมดีแลปนะครับผมด้วยมูลค่าถึง30ล้านปอนด์นะฮะแต่ก็เชลซีเองก็ยังไม่หยุดนิ่งครับผมล่าสุดฟาบิเซโอโรมาโนได้ออกมารายงานว่าเชลซีกำลังจะปิดดีลเจาเปโดกองหน้าสไตรเกอร์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแล้วนะครับผมด้วยมูลค่าอยู่ที่50ล้านปอนด์นะครับผมตอนนี้เชลซีเสริมทัพแนวรุกเนี่ยไปแล้วถึง80ล้านปอนด์เลยทีเดียวแล้วก็ยังมีข่าวอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นปีกจี๊ดจ๊าดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นก็คือ JamieGittens นั่นเองนะครับผมคนนี้ราคาอยู่ราวๆประมาณ55ล้านปอนด์นะครับผมถ้าเชลซีดีลได้ทั้ง3คนเนี่ยโอ้โหบอกได้ตามตรงว่าเชลซีแนวรุกเนี่ยโหดจริงๆครับผมมีทั้งเจาเปโดนะครับผมแล้วก็เลียมดีแลบนะครับผมแล้วก็อย่างคนที่อยู่แล้วก็คือนิโคลาแจ็กสันนะครับผมเสริมปีกตัวจี๊ดอย่าง JamieGittens ไปอีกถูต้องบอกตามตรงครับผมว่าตอนนี้ปีกซ้ายปีกขวากองหน้าตัวเป้าของเชลซีเนี่ยแทบจะล้นทีมแล้วเลยทีเดียวนะครับผมแล้วด้วยตัวผู้เล่นที่จะเซ็นมาเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยทั้งนั้นเลยมี potential นะครับผมมีอนาคตที่ดีกับเชลซีแน่นอนผมก็มองว่าการดีลของเจาเปโดล่าสุดเนี่ยของเชลซีเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผมเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเจาเปโดที่ผ่านมากับไบรตันปีที่แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมยิงก็เยอะจ่ายก็เยอะนะครับผมสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีด้วยถือว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมเลยครับผมสามารถมา rotation กับเลียมดีแลบก็ได้หรือว่านิโคลาแจ็กสันก็ได้หรือว่าเล่นคู่กันก็ได้นะครับผมถือว่าเชลซีเดินดีลได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับผมแล้วเรามาลองดูกันนะครับผมว่าเชลซีจะไปจบที่ดีลไหนครับแล้วก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าครอบครัวเดียวกับผมก็ไปทาง @st77 ได้เลยนะครับผมทัศนะข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบเข้มข้นจัดเต็มมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นร่วมสนุกมากมายสามารถไปที่ @st77 ได้เลยครับ